สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพวกบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องวันนี้ครับบ่าวสัญญาสวัสดียามมื้อเช้าแล้วครับ สวัสดีอยู่ที่สปปลาวคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย นี่บ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมากินนี่ครับ จุหัวงัวครับพี่น้องหัวไข่เนาะ
ควาย
<laughs> หัวไข่ครับ
มดแม่มองควายมดแม่
ไข่ใหญ่ครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้บ่าวสัญญา พาพี่พาน้องมานี่ครับมาชมบรรยากาศเพิ่นกินดองกันครับพี่น้องเอ้ย ดองครับเพิ่นที่มังหัวไข่หัวงัวกันครับพี่น้อง นะครับ หัวใหญ่ครับ กำลังเผากันอยู่ครับพี่น้องเอ้ย เอาหัว เอ้ย ก้อยลิ้นบ่ ก้อยลิ้นบ่
อบเนี่ย
อืม
เอาแกะแกะเอาเอามายินใส่เราเนี่ย
อืม
เต็มเลย เต็มโบกรถ
หัว หัวใหญ่อยู่เนาะ เนื้อคอมันบ่นี่นะ
เออเนี่ยของ
อ้าโถ่ งานดองเนาะงานดอง บรรยากาศครับพี่น้อง
มันแต้วแล้วแก
บรรยากาศยามเช้าๆครับ กินดองกินดองน้อย
ว่าไปว่าบุนะว่าจะคอยจะไปก่อนจะเจ้าจะไปก่อน โอ้ยพวกไปก่อนไปรุ่นเขาก็ยังไม่ทันจักสัก
เอากินแต่ว่าเออเนาะมาคือกันเนาะ
บอกไปก่อนเลยบอกเว้นตัวนี้ก็ได้
ทั้งหมดกินเลยนี่
ฮะ
ไม่ได้ห่วงแล้วคงมาใส่เลย
โอ้ย
กินห้องกันเลย
เอออันนี้ก็
เปล่าเฮียว่านนำรถน้องก็ได้
พอใจ หัวดำไป ก่อนหัวขาวก็มีเนาะ ดูดู ดูมันจับไป เอาบุกไป
เลือดไป
โอ้ย เอาละจันมันควายเนาะ
โอ้อย่าตะไว้เนาะ
แม่เยอะ
คอยกินได้แต่ เฮนิเกน
ว้าวเวลา เนี่ยมันก็ตัดนับนับนับเรื่อยว่ะ
เฮนิเกน
ตลกไปนะ
เอาไหม บ่เดี๋ยวกันหานะเอาไหม
นี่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 
ตอน
มาเอากระจกปึ้งกูแต่ปึ้งเอาอีกก็ตวิดอกเว้ย
รอเมืองเต็มโบกนะ
แม่
ฮะ
กาได้
เปล่าก่อน
โอ้ตัวร้อนไปแล้ว
เย็นๆก่อนแต่ว่า
ตอนมันน้อยนะ
ฮะ
ยินแซวนะนะเต็มโบกกันล้อมึงรถมึงยางขาเดียว
ผักสวนครัวครับพี่น้องมันปลูกเองครับพี่น้องนะครับ
โอ้ยเฮ้ยโอ้
ผักสวนครัว
ก็ชิกุโมะ
บรรยากาศครับ บรรยากาศตอนสองโมงเช้าเลยครับพี่น้องเนี่ยครับ
ไอ้ดอกอะไร
ผักสวนครัวกันกับปลูกกินเองครับพี่น้องเลย
ยืด จุจุจุอย่าชูไปใครดอกให้แกนหลอก
ส่วนผักครับพี่น้อง มันปลูกเองครับพี่น้องครับ ปลูกกินเองครับเคสนี้นะครับ บรรยากาศครับ
ผมกินผมกินน้องว่าแซ่บเลย กินกินกินให้เบิ่ง
บรรยากาศในขวาครับพี่น้อง
อืม
นำหัวหัวนี้กัน
อืม
ควายใช่บ่ แม่เฮ็ดหยังนะ ฟักไก่
โอ้จะลงเพชรลงลายก็ได้ขาดได้แล้วมาเห็นแล้วนี่เหรอ ให้คอยน้ำได้พระทันได้อาบเด้อเออ
เอาแม่ก็เลย เฮ็ดต้มบ่แม่
เออเห็ดต้มเห็ดต้ม
ต้มไก่ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ
โอ้ เอาแค่บูเปลี่ยนเพื่อได้คอยขับเรียนเลย
ประมาณแล้ว
ช่างโอ้
ไปโยนเอาตมาที่รับใหญ่หน่อย
น้องงัว
ไงอีก
ต้นปั้น
น้าประใหม่ไม่ลืมเติม
เอ็มบอลหยุดจะรังใจอุมาชิภาพมันเป็นก็ทง แม่เนี่ยเราแต่แต่แต่
เมื่อกี้หอยที่อ่อนอัมพระ
น่อ
มาวนในจบฉาก
แต่ละมือเปิดแม่มือเอา
หน้าแก่หน้าเธอเอิญ บอกเลยดิ ยอดอะไรอ่ะหมูยอดแต่โตมือปื้อหน้าเธอเอิญ
แต่ยันเอาเบียร์เพื่อเพื่อสภาพเอาเบียร์ที่แตง
นี่เด้นี่เด้ วันรูเตะตะมาเบะบ้า
เอาเอา YouTube เด้อเอา YouTube เด้อ
พันเน่
ต้มซัวครับพี่น้องต้มไก่กันเนาะ
ต้มไก่ต้มชั่ว เจดา เตรียมเด้อเตรียมแม่
<laughs>
เตรียมแม่น่ะเราช่างรู้เรียนอย่างนี้
บรรยากาศครับพี่น้อง
นี่นะพอเฮาขึ้นได้อยู่ดอกนี่นะ
เจ้าเบาเฮมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บรรยากาศ
มันเคยขึ้นเขาว่าชวมเราได้บ่
บรรยากาศครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว
ก็เช้าเด้เฮ้ยต้นต้นกลาง
นี่ก็อะไร
การงานแต่งครับพี่น้อง
เออ ไปสิไปไหนประการเด้อ
เออปลามาปั้นแม่เฒ่านี่ได้ฉีดน้ำ
โอ้ยพอแล้วเจ้า
มันบ่งาม
เอาได้ได้เต้นบ่ออกพ่อแล้ว
คนจอยมันได้บ่งามเว้ย
จอยสบายเรียก
เออเรียก ได้
เพื่อนลูก
ประเพณีครับพี่น้องประเพณีป่ะครับเนี่ย
เออ
งานแต่งครับ
เออ
งานแต่ง
แต่ง
คนลาว
งานแต่งดอง
ฮีตของนะครับเนาะ
ฮะ เอองานขอ งานขอบ่ทันได้งานแต่ง
โอ้งานข้อครับพี่น้อง
อืม
นี่งานแต่งเนาะ งานข้อครับพี่น้อง
ยังมาหนู ยังมานั่งใกล้คอยแหละ
วันนี้ยังใกล้กัน
เออ
ใกล้ก็บ่ได้ คนไม่แต่
เนาะ
ไปไปแล้ว
อ๋อนี่เราเรียกไปจัง
ไปนะ
พ่อผักแม่ไข่
ไปไปลูกครับ กัน ไปแล้วเนี่ยพ่อผักแม่ไข่ จับเชือกใบพ่อ
และนี่อ้วนพวกมาเย่
ประเพณีครับพี่น้อง
ฮะ
การสู่ข้อเจ้าสาวครับพี่น้องเลย
คนสิบแท่นตำแหน่งเจ้าอยู่นี่ โอ้ย
นี่นี่
อยู่นี่
เออ
<laughs> อ่ะ
เอา ขออนุญาตเด้อ ฉะนั้นแหละก็ขออนุญาต เอาสีน้ำพอน้ำแม่น้ำเถาน้ำแกเนาะ คือว่ามื้อนี้ก็แม่น เอ่อเพิ่นเอิ้นว่า งานสู่ขอเนาะฉะนั้นแหละก็ ข้าพเจ้าในนามทางหน้าทางฝ่ายซ้ายและก็ทางฝ่ายหญิงพร้อมเนาะเพิ่นก็ไม้ไว้ว่าซั่นซะ อันนี้ก็แม่นเครื่องไม้เนาะไม้แม่นไม้ไว้หยังแม่นคนใช้บ่ได้คนใช้ เนาะการคนใส่ก็แม่นรับใส่ในงานเฮานี่แล้วเนาะ
ใส่ตลอด
ใส่ตลอดไปแหละเนาะ ลูกหลาน ไปภาษางามบ่งามก็แม่นคนใส่หรือว่ามันจบมันงามก็ชมเชย ฉะนั้นก็ขอโหสีน้ำพ่อน้ำแม่เบิดเฒ่าแก่ได้นี้ ฉะนั้นข้าพเจ้าแนะนำตั้งหน้าทางฝ่ายซ้ายนี้สามารถ ยกขันเกิดมาห้องมาขอน้ำพ่อน้ำแม่เนาะเอาใส่ลูก
เอารับรถหลายจ้ะ
ไม่คันตลับนี่ลูกที่ได้
นายก็ได้ละเพิ่มร้อน
เออ
แทนเด้อเอามันอำเนียวเอาเปิ้น ทางอยู่ดีมีแห้งเด้อ
มา
จับมุกจับไปดี
สาวครับ เจ้าข่าวนะครับพี่น้อง
ความประสงค์ตกลงกันไว้ ขอให้ได้สะดวกค่อยนอน เท้าได้นางเออเท้าเด้อเออ มาเอามาเอาแต่สนุกสะ ได้ข่าวให้ข่าวยกแรงน้ำลม แต่ผสมมีมาสามปีขอให้มาใส่ดีมาแรงน้ำลมเออดีมีแห้ง
เอาให้เป็นพยายามจะ เป็น
เป็นตัวหนึ่งเดียว จะได้จะได้ใส่ได้ผู้เจ้านี่จะเป็นผู้ดีเด้อเด้ออ่า มีแห้งเอาเอาความหนึ่ง
ฮะ
เจ้าโอ้ยมึงเอาให้เดไม่มากก็จะพอ
เออบ่จับเลยบ่ได้
นับดู
เออ
ไม่มีอะไรเป็นที่มี
เบี้ยนี้มีแต่ชามแชนตะกี้ บางเทื่อปนายเชิญทงละมี
นับไปมันคือมันต่ออะไรความมัน
สามแสนในบื้อบื้ออะไรกันกลีนี่เนาะท่านเนาะ
แม่มูจับ
อ่ะ เมนูอย่างนี้นะ อบบ่
ไม่ให้ด่า
กี่เด็ก
ด่าว่า
บีบเลยเออ
การในครัวครับพี่น้อง
นี่นี่กูปุ๊กกันอ่ะ
ไปเลย
แต่งกินครับพี่น้องเลย
ปล่อยกูปุ๊กไปเติม
ให้รถบุญเราไม่ได้เปลี่ยนประอนเปล่า
เป็นเมนูอย่างนี้นะเมนูอบบ่ อบครับพี่น้องครับเครื่องอบครับมีข่ามีตะไคร้นะครับ มาค่อยตำให้
ไปมาปืนสเน่เพื่อได้มาตอนแรกโอเคได้ได้ก็มาเลย
วิ อีกสองคนนี้บ้านเฮากันได้เนาะเคย <laughs> กว่าห่วงว่าห่วงปล่อยครับพี่น้อง
ระแนวชมาบนมันมีเออของนักเรียนเนี่ยมันแหละแหละ
ครับ <laughs>
ลุงแมงแหละเจอบ้าง
เฮ็ดเมนูอบครับบ่เทียดต้มคือบ้านเฮาครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นที่อบเอาก่อนเอาผมแข็งอบเพิ่นครับมี
มันแหละเรียน ประ ใครถูใครละถูแหละ
ข่ากับตะไคร้ครับใบขี้หูดครับพี่น้อง
ดูจ้า มันตะปีก็อันละเอา
เพิ่นบ่ต้มครับพี่น้องเอ้ย
เสร็จ
เบิ่งครับที่ครับ สมองงัวครับพี่น้อง
นาตัวแท้นั่นน่ะไต
สดๆเลยครับครับ เฮ้ยบกเนาะ
โน่แต่
จอกแม่
ชอบเอ๊ะลาน
แทงเอาอันนั้นมั้งเอาถ้วยนะมั้ง
โลหนึ่งพันเก่าเลยขนม
สมองงัวครับพี่น้องสดเลยครับครับ
แม่
ห่าวนี่เนาะ
นี่ นี่นะ
หลอกพันเก้าร้อย
แรงวิทย์ ยืนมอมมาตรงมาไตเลยเมื่อกี้เชื่อละปั่นเมื่อย
ตัวไตตัวไตจะ
อากาศครับพี่น้อง
เออ
รับอีกเลย
สามพันมันเคยของเราสามพันอยู่
อากาศอยู่ในครัวครับพี่น้อง
สามพัน เฮ้ยอยู่เราอยู่
ไตเหาะกันกลัวเนาะตอนเราไปจุกหยา
อันไปเชอชาวชอบไปปิดสองล้านบาทที่แบบที่เว้
มึงเทงมีแรมเทง
ติลาคือติลาโตจอบเป็นลำปอกเลย
บกลาวก้อย
เดินมาง่ายเลย
นะครับแซ่บบอสัญญาครับพี่น้อง เขาครับเขาอยู่ขวานะครับ ย่างเนื้อครับครับ แซ่บครับมาเลย กินอยู่ขวาเลยครับ เขาเขาเอา เขากล่องให้เลย
เชอตะกี้พูดว่าก็เลยไม่แต่อีจูน
อืมก็ให้หนึ่ง
สำลาวนะมันจังแสบ สุกผลมันแบบ อย่างยาม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินเด้อพี่น้อง แซ่บเด้อ
อ่าไม่ได้กู้ตลอด
เออเตตะพมาประกาศที่พงจ้าเนี่ย
อืม
แล้วไม่บ้าน
มันแหวก
อืมเนื้อโตซ้ำขนาด
กำลังซ้ำเนาะ กำลังห่าว
กำลังหา
ช่วงที่เด้อบุญมาได้เดือนมา
ต้มต้มเชียงในเนาะ
นอนมิถุนา
น่าจะบิดหน้าไป
ดิไปชูลง
ยงไป
ไปดิไปชู
เออ
อืม
แต่ละเดือนละกาให้เขาแบบละ พูดละล้านเป็นห้าแสน
เฮลเฮ้ยใบกรอบใบเต็มนะตะพิจาดอกแต่
ล้านหนึ่งห้าแสนแล้วมีกระดาษเบอร์อยู่แล้วตัวแกนไปตัวไปตัวละเช
โอ้บอกเดือนสิบเอ็ดกินนี่ล่ะห้าแสนนะก็ต้องเงินครอบครัวนะจ้าตะแพ้
อ่า
เจ้าการกรา
ระวังที่เลย
จ้าเหาะ
กิน นี่ครับ
บอกที่อันเป็นคนขนมเนาะ
จ่อยเลย
อืม
เงินมาคนกุลามาเพีย
มาเพีย
เนาะ ตักลุกเชิญไป
อืม เข้าอ่ะ
โดยซ้ำเอา
อืมกินนะ
งามเนาะ
อืมกาเขา
ขักเลย นี่ขอสิมาเอาน้ำเพิ่นเลยนะ
อย่างเนื้อครับพี่น้อง
เอาจังหน่อย
อยู่กว่าแล้วครับพี่น้อง หิวเข้าละ
โดยหน้าค่ะ
อ๋อ
จะมาจะ
อืม อืม
มาแทงมาเตะมาแม่นั่นนี่
กินไหม กินไหม
กิน
เจ้านะมั้ง
จ้ะ
แม่กิน
เอา
อืม
ให้ชัวร์ว่า
มันโถไว้บัด
ยังให้แกแต่พอดี
ยังเพิ่นบ่ได้เข้าตู้เย็นมันจะ ขวดห่วง
ใช่มูมามาวันนี้บ่ได้หมู
จับเขานะเอาต่อดอก
แต่เมื่อผมก็
คลิปนี้บ่าวสัญญาก็บ่มีอย่างไรครับมื้อบ่าวสัญญากันนี่ครับพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศนะครับ สู่ขอเจ้าสาว ประเพณีของคนลาวครับฝากพี่ต้องน้องครับพี่น้องมาใครก็ใจแชร์ครับพี่น้องกดติดตามบ่าวสัญญาเลยครับ เพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องโอ้ยชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ